สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะ ทั้งชาวลพบุรีแล้วก็ทั้งจังหวัดใกล้เคียงที่คอยร่วมรับชมนะคะ การแถลงข่าวของสำนักงานปปช.ลพบุรีค่ะ เราแถลงข่าวในทุกเดือนค่ะ และผ่านในสองช่องทางค่ะ ช่องทางแรกผ่าน Facebook ปปช.ลพบุรีค่ะ ช่องทางที่สองค่ะ ผ่านช่อง YouTube นะคะ อ่า Lopburi ONACC ค่ะ รับชมได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ลองมารับฟังกันค่ะว่าข่าวในแต่ละเดือนของสำนักงานปปช.เนี่ยพวกเราทำอะไรไปบ้าง มีภารกิจอะไรที่ทำแล้วได้ผลเป็นอย่างไร เป็นที่พึงพอพอใจของประชาชนหรือไม่นะคะ เอ่อ ฝากไปยังสื่อท่านสื่อมวลชนด้วยนะคะ ที่อาจจะผ่านเข้ามารับชมยังไงเผยแพร่ต่อได้เลยนะคะ สำหรับการแถลงข่าวประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีค่ะ ในเดือนนี้ค่ะก็เป็นรอบที่ครบรอบ หก เดือนด้วยนะคะ ของปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับเดือนนี้มีอะไรที่อยากจะแถลงให้ทุกท่านได้ทราบกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สถิติก่อนเลยนะคะ เรื่องร้องเรียนดูซิว่าจำนวนการทุจริตในจังหวัดลพบุรีเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรค่ะ และวันนี้ค่ะก็เช่นเคย เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีค่ะ นางสาวนภวรรณชลพินวิสุทธิ์ ท่านได้ให้เกียรติมาแถลงข่าวด้วยตนเองในทุกเดือนเลยนะคะ และเดือนนี้ก็เช่นกันค่ะ สำหรับเรื่องแรกค่ะ สถิติเรื่องร้องเรียน หก เดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวให้ท่านผอ.ได้แถลงให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้รับชมคลิปการแถลงข่าวของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกท่านนะคะอย่างที่เมื่อกี้นะคะทางหัวหน้านันทวันหอมทรัพย์เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายงานป้องกันเนี่ยได้สอบถามนะคะในเรื่องของสถิติการร้องเรียนนะคะขอรายงานท่าน ผู้รับชมนะคะในภาพรวมดังนี้ค่ะในช่วงรอบ หก เดือนที่ผ่านมานะคะเรามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เรื่องด้วยกันนะคะโดยสถิติเรื่องที่เป็น ประเด็นนะคะที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างของอปทนะคะแล้วก็ส่วนราชการส่วนภูมิภาคนะคะซึ่งมีจำนวนสถิติคดีเนี่ยที่เข้ามานะคะถึงแปดเรื่องด้วยกันหลังจากนั้นนะคะลำดับที่สองก็จะเป็นเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีสถิติที่เข้ามาเนี่ยเจ็ดเรื่องด้วยกันนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของกรณีการ ขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ส่วนรวมและก็ความผิดในเรื่องของการยักยอกทรัพย์สินของทางราชการนะคะในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรวบรวมสถิติเรื่องร้องเรียนในหกเดือนที่ผ่านมานะคะโดยผลของการดำเนินงานนะคะตรงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะคะและในบางเรื่องนะคะที่เป็นผลจากการดำเนินการในคราวที่แล้วนะคะที่ผ่านๆมานะคะก็จะอยู่ในขั้นตอนของการไต่สวนข้อเท็จจริงจำนวนหลายเรื่องด้วยกันค่ะ
ค่ะ ถ้าจำนวน ยี่สิบสี่ เรื่องเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อปีที่แล้วค่ะ ก็ถือว่าสถานการณ์การทุจริตการร้องเรียนเราดีขึ้นนะคะ เพราะว่าจำนวนเนี้ยลดลง อันนี้เป็นเรื่องสถิติการร้องเรียนนะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลจะเป็นอย่างไร ก็นั่นก็ต้องไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คราวนี้ค่ะ มาเรื่องของงานป้องกันการทุจริตกันบ้าง ในส่วนของงานป้องกันการทุจริตเนี่ยเรามีทำกันหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ทั้งเป็นเรื่องของการรณรงค์ส่งเสริมนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของการป้องกันการทุจริตเชิงรุก หรือว่าจะเป็นเรื่องของงานป้องปรามค่ะ มีหลายรูปแบบมากค่ะ แต่ประเด็นหลักๆที่ตอน ตอนนี้เป็น อ่า เป็นเรื่องที่ทั้งประเทศต้องทำกันค่ะ นั่นคือเรื่องของ ไอ ที เอ ค่ะ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในหน่วยงานภาครัฐค่ะ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อยากจะทราบว่าตอนนี้ของลพบุรีค่ะ แต่ละสถานะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะนะคะอย่างที่ทางหัวหน้านันทวันสอบถามนะคะในเรื่องของ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะต้องบอกว่าด้วยความเข้มแข็งของทีมงานจังหวัดลพบุรีเรานะคะรวมทั้งในส่วนของทางสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดลพบุรีด้วยนะคะอันนี้ต้องยกเครดิตให้นะคะก็ได้มีการทำความเข้าใจนะคะไปกับผู้ปฏิบัติงานนะคะแล้วก็ทางผู้บริหารท้องถิ่นนะคะแล้วก็ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะในส่วนนี้เองเนี่ยสถานะนะคะในการประเมิน ไอ ที เอ นะคะในส่วนของผู้มีส่วนได้เสียภายในก็คือแบบวัด ไอ ไอ ที นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าโชคดีจริงๆนะคะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นค่ะอันนี้ขอขอปรบมือให้เลยนะคะต่อไปค่ะในส่วนของเอ่อการวัดแบบรับรู้ผู้มีส่วนได้เสียภายนอกหรือ อี ไอ ที นะคะก็เกินครึ่งแล้วนะคะที่ดำเนินการตอนนี้ก็มีในเรื่องของการดำเนินการขั้นต่ำเราก็เช็คสถานะตลอดนะคะแล้วก็ในส่วนของการประเมินแบบรับรู้นะคะในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลหรือ โอ ไอ ที นะคะในส่วนนี้เองเนี่ยก็ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยงานที่เข้าร่วมการประเมินของจังหวัดลพบุรีเรานะคะก็ได้ดำเนินการ อยู่ในขั้นตอนของการลงข้อมูล อัปเดตข้อมูล และก็แก้ไขให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์การประเมินค่ะ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของเอ่อการทำงานของลพบุรีนะคะ คาดว่านะคะจะต้องเสร็จก่อนปฏิทินการทำงานแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นที่คาดหวังของเรานะคะ ว่าผลการคะแนนประเมินปีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอดูตอนท้ายนะคะ ตอนสิ้นปีนะคะ ในเรื่องของการประเมินว่าผลจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
ค่ะสำหรับ ไอ ที เอ นะคะก็เป็นเป็นที่มุ่งหวังแล้วก็เป็นที่คาดหวังค่ะว่าในปีนี้นะคะของอปทในลพบุรีเองแล้วก็จังหวัดลพบุรีเองเนี่ยเราจะผ่านการประเมินทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเราหวังเอาไว้นะคะสำหรับเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วในปีที่แล้วค่ะเราก็อยู่ในอันดับสามของประเทศปีนี้ค่ะเราก็จะพัฒนาให้มุ่งหวังเอาไว้ค่ะว่าในอปทในและหน่วยงานในจังหวัดลพบุรีเนี่ยจัดทุกหน่วยงานค่ะผ่านหมดเลยค่ะแล้วเราก็จะมีที่ยืนที่ที่จะต้องขยับขึ้นไปนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทั้งปปช.ลพบุรีนะคะทั้งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะคะแล้วก็ทางท้องถิ่นจังหวัดเองเนี่ยเราเราก็หวังกันไว้ค่ะเดี๋ยวมาคอยติดตามผลการประกาศ ไอ ที เอ นะคะว่าคะแนนความโปร่งใสของแต่ละหน่วยงานจะมีอันดับอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างค่ะ ต่อมาค่ะมาถึงงาน อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีความเข้มแข็งไม่แพ้กันเลยถ้าเป็นเรื่องของงานป้องกันการทุจริตนะคะนั่นคือในเรื่องของโครงการสตรองค่ะโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตค่ะมีการดำเนินงานทั่วทั้งประเทศทุกจังหวัดนะคะในลพบุรีเองก็เช่นกันค่ะเราสำหรับปีนี้ค่ะเรามี เรื่องเด่นประเด็นร้อนค่ะเดี๋ยวจะให้ทางท่านผอ.เนี่ยแถลงให้ทุกท่านฟังค่ะว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นที่สนใจแล้วก็ร้อนระอุอยู่ในลพบุรีตอนนี้ค่ะยังไงในช่วงต่อไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.ได้แถลงเรื่องโครงการสตรองและประเด็นร้อนในช่วงนี้ให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ
ค่ะ ต้องขอบคุณหัวหน้าออยมากเลยนะคะ ในส่วนของประเด็นข้อคำถามในเรื่องของกิจกรรมสตรองนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นกิจกรรมที่สตรองสมชื่อจริงๆนะคะ เข้มแข็งสมชื่อจริงๆ เพราะว่าเราลงพื้นที่ในกิจกรรม Watch and Voice นะคะ สามครั้งนะคะ แต่สามครั้งนี้ก็จะมีกิจกรรมย่อยลงไปอีกค่ะ กิจกรรมครั้งที่หนึ่งนะคะ ในการวางแผน เราก็วางแผนในการที่จะลงนะคะ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็สิบ สิบเอ็ด อำเภอด้วยกันนะคะ พอในส่วนของประเด็นเราได้แล้วจากการจัดกิจกรรมครั้งที่หนึ่ง การจัดกิจกรรมครั้งที่สอง เราก็จะลงพื้นที่นะคะ จำนวน สิบเอ็ด อำเภอ ประเด็นหลักๆที่เราลงนะคะ คือก็คือเรื่องของการ ตรวจสอบการใช้งบประมาณนะคะ ในเรื่องของการ ช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ก็คือโควิด สิบเก้า จากนั้นนะคะ ก็จะมีเรื่องของการตรวจนะคะ โคกหนองนานะคะ ตรงนี้เราก็ลงไปตรวจแปลงนะคะ แล้วก็สอบถามใน กระบวนการกับผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะจากนั้นนะคะหลักๆอีกเรื่องนึงที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการให้คำปรึกษา ไอ ที เอ ลงตามพื้นที่เลยตรงนี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนบางส่วนที่เข้ามาเป็นผู้ประเมินผู้มีส่วนได้เสียภายนอกซึ่งเราลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตนเองแล้วก็ลงพื้นที่สัมภาษณ์ด้วยตัวเองเลยนะคะประเด็นฮอตแหน่ต้องมาถึงประเด็นฮอตทันทีนะคะที่เมื่อกี้ทางหัวหน้านันทวันสอบถามนะคะก็คือเรื่องของน้ำท่วมนะคะลพบุรีเราเนี่ยบาดเจ็บจากน้ำท่วมหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะก็มีในเรื่องของการเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เป็นปัญหาประเด็นใหญ่ที่เราต้องเปิดเวทีนะคะสำหรับอบต.หนองรีและก็พื้นที่ในอำเภอลำสนธินะคะตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้รับการร่วมมือนะคะจากพี่น้องอปท.ในพื้นที่ทั้งสองอำเภอต้องบอกว่าไม่ใช่แต่ลำสนธิอย่างเดียวชัยบาดาลก็ได้รับผลกระทบนะคะก็จะมีพื้นที่ของอำเภอลำสนธินะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของอบต.หนองรีนะคะตรงนี้เองเนี่ยเราก็เปิดเวทีนะคะในการที่จะพูดคุยแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะก็จะมีในส่วนของท้องถิ่นจังหวัดลพบุรีปปช.จังหวัดลพบุรีเป็นคนกลางนะคะในการรับฟังปัญหานะคะแล้วก็ปภ.จังหวัดแล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ อำเภอลำสนธิที่สำคัญที่สุดนะคะตอนนี้เนี่ยในปัญหาเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเนี่ยท่านรับทราบปัญหาแล้วนะคะแล้วก็ให้แนวทางนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยนะคะในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็คงจะต้องปล่อยให้ทางอบต.หนองรีเนี่ยดำเนินการในการให้ความช่วยเหลือก่อนนะคะแต่ในส่วนของเรื่องการร้องเรียนนะคะประเด็นนี้เนี่ยทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีเราเนี่ยได้รับเรื่องไว้ดำเนินการแล้วนะคะแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะในประเด็นนี้นะคะก็เดี๋ยวรอนิดนึงก็แล้วกันนะคะให้ทางเจ้าหน้าที่เจ้าของเรื่องเนี่ยได้ดำเนินการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องก่อนค่ะแล้วก็จะนำไปสู่การสรุปสำนวนในคราต่อไปค่ะนะคะตอนนี้เนี่ยก็ขออนุญาตนะคะว่าเราจะมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นน่าสนใจนะคะแต่ว่าตอนท้ายเราจะมีเรื่องของงานป้องปรามเดี๋ยวให้หัวหน้านันทวันเนี่ยนำเสนอในส่วนของงานประเด็นของการป้องปรามค่ะ
ค่ะท่านผอ.เป็นเรื่องที่ทางชมรมสตรองเองเนี่ยประชาชนเข้ามาแจ้งที่ชมรมสตรองนะคะแล้วก็เรื่องเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยเป็นเป็นประเด็นที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนค่อนค่อนข้างเยอะและชมรมสตรองเองเนี่ยก็นำเรื่องนี้เข้ามาสู่ปปช.ลพบุรีเพื่อที่จะหาทางแก้ไขแล้วก็ ทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้รับผลประโยชน์คือชาวบ้านก็ได้รับการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้องค่ะสุดท้ายแล้วเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่ชมรมสตรอง เป็นผลงานของชมรมสตรองที่เราค่อนข้างภูมิใจนะคะที่ประชาชนให้ความไว้วางใจกับชมรมสตรองพอๆกับให้ความไว้ไว้วางใจกับปปช.ลพบุรีค่ะและมาถึงอีกเรื่องนึงค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ตัวดิฉันเองค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ดิฉันยังประทับใจเลยนะคะท่านผู้อำนวยการค่ะท่านมีนโยบายนะคะสำหรับงานป้องปรามการทุจริตในพื้นที่ค่ะว่าถ้าเรื่องไหนนะคะที่ความเสียหายอ่ะยังไม่ยังไม่ได้มีการเบิกจ่ายยังไม่ได้มีความเสียหายเกิดขึ้นยับยั้งได้ให้ทำแบบรวดเร็วนะคะแล้วก็ทำทันทีเรื่องนี้เองค่ะเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะเมื่อวานมีชาวบ้านมีประชาชนเข้ามาแจ้งว่าการทำถนนเส้นหนึ่งค่ะมูลค่าสองล้านกว่าบาทเลยนะคะมีการทำถูกพื้นที่หรือไม่นั่นหมายความว่า เป็นเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งแต่ข้ามไปทำอีกแห่งหนึ่งหรือไม่เดี๋ยวเรื่องนี้ให้ท่านผอ.ได้แถลงให้ทุกท่านได้รับทราบเพราะว่าประชาชนได้เข้ามาตอนวัน สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงท่านผอ.ชวนดิฉันและทีมงานของปปช.เนี่ยออกไปในทันทีตอนประมาณบ่ายโมงค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะเรียนเชิญท่านผอ.ค่ะ
ค่ะนะคะในส่วนของการลงพื้นที่เมื่อวานนี้เองนะคะใหม่ๆสดๆเลยค่ะนะคะตอนช่วงเช้านะคะประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะก็จะมีผู้ร้องเรียนนะคะมาติดต่อนะคะแจ้งข้อมูลเบาะแสนะคะแล้วประมาณบ่ายโมงตรงเราก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเลยทันทีนะคะก็จะเป็นเรื่องของการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะนะคะในพื้นที่อปทนะคะในเขตอำเภอเมืองนี่เองนะคะแต่ว่ามีเหตุอันควรสงสัยนะคะว่ามีการก่อสร้างล้ำเข้าไปอีกในพื้นที่ของอีกอปทหนึ่งหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการเรื่องของการต้องตรวจสอบเขตรับผิดชอบนะคะของอปททั้งสองแห่งนะคะทางทีมงานของเรานะคะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะทั้งระยะทางถนนนะคะความหนานะคะแล้วก็เรื่องของระยะทางรับผิดชอบของเขตพื้นที่ถนนที่ได้รับการส่งมอบต่อมาจากทางหลวงชนบทลพบุรีค่ะ ก็ประประประสบผลนะคะในการตรวจสอบเนี่ยก็ไม่มีการกระทำความผิดนะคะแล้วก็เป็นการป้องปรามและที่สำคัญเนี่ยประชาชนในพื้นที่ก็เห็นกระบวนการการตรวจสอบนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยลงไปตรวจสอบพื้นที่และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ถูกตรวจสอบก็ได้ตระหนักนะคะว่าสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีเรามีเครือข่ายที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วทันใจไม่ก่อให้เกิดความเสียหายประเด็นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพความรวดเร็วนะคะแล้วก็การตรวจสอบอย่างทันท่วงทีค่ะ จบแล้วนะคะในส่วนของการแถลงข่าวนะคะของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะต้องฝากนะคะท่านสื่อมวลชนนะคะหรือผู้ที่ติดตามคลิปนะคะติดตามเพจปปช.ลพบุรีนะคะถึงจะเป็น Channel นะคะของ YouTube นะคะ Lopburi ONACC ถ้าท่านชอบนะคะสนใจนะคะแล้วอยากให้ประชาชนได้รับรู้ข่าวสารฝากแชร์ด้วยนะคะวันนี้ก็คงหมดในเรื่องของข่าวที่จะแถลงเรียบร้อยแล้วค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะในเรื่องของท่านผู้ชมนะคะที่จะเป็นกำลังใจให้เราต่อไปและต้องขอขอบคุณนะคะทีมงานนะคะทั้งเป็นของภาคประชาชนและภาคส่วนราชการในจังหวัดลพบุรีทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนการทำงานของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีค่ะ ในส่วนของการแถลงข่าวประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จบลงแล้วนะคะ เราเราทั้งสองคนนะคะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เดือนหน้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ